โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีอัปเดตกิจกรรมใหม่ของเกม AFK Journey มาฝากเพื่อนๆครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับสำหรับกิจกรรมแรกสุดนะครับ ก็นี่เลยเพื่อนๆมีโค้ดใหม่มาอีกแล้วครับ ที่สำคัญโค้ดรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าของโคตรดีอีกแล้วนะ เพราะของที่แจกเนี่ยคือตั๋วดำสิบใบครับสำหรับโค้ดก็คือ YCVVXJDA เจ็ด จี นะครับ ซึ่งโค้ดนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถก๊อปแล้วก็เอาไปวางกันได้เลยนะ และแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใส่โค้ดนะครับ แบบสั้นๆนะ ก็วิธีใส่โค้ดเนี่ยง่ายๆเลยครับ ให้เพื่อนๆเข้าเกมนะครับ แล้วก็กดที่ขวาล่าง แล้วกดรูปฟันเฟืองครับ กดช่องอื่นๆนะครับ กดรหัสแรกรับ แล้วก็ใส่โค้ดเมื่อสักครู่ได้เลยนะครับ ใครที่ขี้เกียจพิมพ์สามารถก๊อปใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็เอามาวางกดติ๊กถูก อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ ได้แล้วนะครับ สมบัติตั๋วดำสิบใบนะ และไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาสุ่มกันสักหน่อยละกัน ตั๋วดำสิบใบนะครับ ไปเลย ได้มาก็ต้องใช้ครับ ของใหม่เนี่ยต้องรีบใช้เพื่อนๆ ก่อนที่มันจะบูดนะครับ มา โอเค เรียบร้อยนะครับ <laughs> ไม่รอดนะ ไม่มีสีทองนะครับ อ่ะได้อยู่ เป็นลุง ulmus แล้วก็น้องซาวิน่านะสำหรับเพื่อนๆเปิดได้ตัวละครอะไรดีๆ ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะครับ อ่ะโอเคก็สำหรับอัปเดตแรกจบไปนะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของกิจกรรมที่มาใหม่นะครับสำหรับกิจกรรมช่วงนี้ใครที่เล่นทันเป็นผู้เล่นกลุ่มแรกน่าจะมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาอีกสองกิจกรรมนะครับ โดยกิจกรรมแรกจะเป็นพ้นสายหมอกครับ อันนี้เนี่ยจริงๆมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แล้วก็ระยะเวลาของกิจกรรมมันจะอยู่เพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะครับ โดยของที่จะได้เราจะได้เป็น token season นะครับ กับรางวัลสุดท้าย voucher กำมะหยี่อีกสามร้อยห้าสิบใบนะครับ เงื่อนไขการเล่นก็ง่ายๆเลยนะ เพียงแค่เพื่อนๆทำ quest ตามที่กำหนด แล้วสะสมแต้ม mileage เมื่อครบตามที่ทีมงานเขาตั้งไว้นะครับ ก็จะสามารถรับของรางวัลได้เลยนะ และในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับสำหรับกิจกรรมเนี่ยต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆ เกมเนี่ยมันจะมีกิจกรรมสองแบบครับ แบบแรกจะเป็นกิจกรรม run ตามวันเปิดเซิร์ฟนะครับ กับแบบที่สองจะเป็นกิจกรรมที่จัดพร้อมกันทุกเซิร์ฟนะครับ ยกตัวอย่างง่ายสุดเลยนะสำหรับกิจกรรมพ้นสายหมอกเนี่ยมันจะสามารถเข้าร่วมได้ หลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ซีซั่นคลื่นแห่งอุบายหรือซีซั่นใหม่เป็นเวลา ยี่สิบห้า วันแล้วนะครับดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่กิจกรรมนี้ยังไม่ขึ้นไม่ต้องตกใจนะอาจจะต้องรอเวลาอีกสักหน่อยนะครับเพราะมันจะต้องเข้าซีซั่นให้ครบ ยี่สิบห้า วันก่อนนะครับมันถึงจะเด้งนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่คล้ายๆกิจกรรมนี้เลยจะเป็นกิจกรรมแจก skin ใหม่ของน้องมาริลีนะครับโดยกิจกรรมนี้มีเพื่อนๆหลายคนเข้ามาถามผมเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่ทำไมเซิร์ฟผมเนี่ยมันไม่มีเด้งไม่มีไม่มีให้เล่นไม่มีให้ทำนะครับเหตุผลก็ตามที่บอกเลยนะมันจะมีเงื่อนไขก็คือหลังจากที่เซิร์ฟเข้าสู่ซีซั่นครบวันที่กำหนดนะครับสำหรับอีเวนต์ skin ของน้องมาริลีเนี่ยมันจะเปิดก็ต่อเมื่อเข้าสู่ซีซั่นครบ สิบแปด วันนะครับส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมที่เปิดวันนี้นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ทุกเซิร์ฟเปิดให้เล่นพร้อมกันนะก็คือกิจกรรมรางวัลแต้มเขาวงกตมนตรานะครับเงื่อนไขในการปลดล็อกขอเพียงแค่เพื่อนๆปลดล็อกคอนเทนต์เขาวงกตมนตราก็จะสามารถเข้าร่วมได้เลยนะโดยระยะเวลากิจกรรมก็จะอยู่เพียงหนึ่งสัปดาห์เหมือนกันนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาไปจนถึง ยี่สิบ ตุลาเป็นระยะเวลาทั้งหมด เจ็ด วันซึ่งของรางวัลที่จะสามารถรับได้เนี่ยก็จะเป็นของรางวัลตามนี้เลยนะ สำหรับรายละเอียดกิจกรรมนะครับก็เหมือนเดิมเลยเพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปเล่นแล้วก็สะสมแต้มให้ครบตามที่กำหนดก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดได้นะซึ่งใครที่อยากจะประหยัดเวลานะครับเพื่อนๆจำเป็นต้องจัดฮีโร่ที่เขาแนะนำลงไปต่อสู้ด้วยมันจะได้โบนัสแต้มเพิ่มเติมเพื่อนๆและถ้าเพื่อนๆใช้ฮีโร่ที่แนะนำทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆเคลียร์จบรอบเดียวรู้สึกว่ามันก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดได้เลยนะครับโดยฮีโร่ที่แนะนำในรอบนี้ก็จะมีเป็นไลก้านะครับน้องมาริลีแล้วก็ลุงโทรานนะซึ่งอีเวนต์ quest เขาวงกตอันนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายประจำซีซั่น หนึ่งจุดสองหนึ่ง แล้วนะครับเพราะตอนนี้ตัวเกมเนี่ยกำลังจะอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองสอง หนึ่งจุดสองจุดสอง นะเออตรงนี้ผมชอบเรียกผิดนะ อ่านี่ครับสำหรับกิจกรรมเวอร์ชันนะครับก็ถ้าเราลองมาเช็คนะกิจกรรมพวกนี้เนี่ยมันมีครบไปหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นฝึกฮีโร่นะครับกิจกรรมจากเงามืดประทัด crystal ฮีโร่ใหม่รวมไปถึงร้านค้ากำมะหยี่ด้วยนะครับอ๋อแน่นอนลอสปฐมกาลเซิร์ฟไหนที่เปิดตั้งแต่วันแรกเนี่ยผมคิดว่าถึงวันนี้บอสมันก็น่าจะตายหมดแล้วนะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง กิจกรรมมันออกมาครบแล้วนะครับและต่อไปก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสอง นะครับซึ่งไอ้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสอง เนี่ยเพื่อนๆจริงๆเนี่ย ช่วงบ่ายๆนะครับไม่รู้ว่ายังไงทีมงานเขาพลาดหรือยังไรนะครับถ้าใครที่เข้าเกมแล้วมากดดูข้อมูลอีเวนต์นะครับมันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะเป็นหน้าแนะนำตัวละครใหม่นะครับเขาอัปเดตมาไม่รู้ว่าผิดหรือยังไงนะจะเป็นรูปน้องเทซี่นะครับไอ้รูป fairy ตัวใหม่เนี่ยเป็นแบบซินแบดตรงนี้เลยเพื่อนๆกดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคลิกที่นี่เพื่อรับชมเปิดเผยการเดินทางนะครับรวมไปถึงข้อมูล patch เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสอง นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย คือทีมงานเขาเอาออกไปแล้วเพื่อนๆแล้วถ้าใครที่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยมันก็ไม่มีมันก็ไม่ขึ้นอะไรด้วยนะครับผมคิดว่าทีมงานเขาน่าจะอัปเดตผิดพลาดแหละแต่เอาจริงเดี๋ยวไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยผมว่าไม่แน่นะเร็วสุดก็คือวันนี้หรืออาจจะพรุ่งนี้เนี่ยทีมงานเขาน่าจะต้องปล่อยออกมาแล้วนะครับเพราะน้องเทซี่มันจำเป็นที่จะต้องเข้าเกมในสัปดาห์นี้นะโอเคครับก็สำหรับคลิปอัปเดตคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวถ้าทีมงานมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปมาแจ้งเพื่อนๆนะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมการทำคลิปด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ส่งท้ายครับ ผมไม่เข็ดเพื่อนๆ <laughs> ขออีกสักหน่อยแล้วกันเออใครจะกดปิดคลิปก็ได้เลยนะเพราะตอนนี้เนี่ยมันจบแล้วนะครับเนื้อหาที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มตั๋วดำอีกสักสิบใบแล้วกันเพื่อนๆไม่ใช่อะไรคือมันข้องใจนะก็หวังว่าสีทองเนี่ยจะออกนะครับออกก่อนกำหนดนะเพราะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าไอ้ rate ที่มันโชว์ลงเนี่ยมันเป็น rate ที่รวมการันตีเพื่อนๆไม่ใช่โอกาสออก ห้าจุดสองสอง จริงๆนะโอกาสจริงเนี่ยมันน้อยกว่านี้นะครับและถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าไอ้ตู้ตั๋วดำเนี่ยโอกาสที่จะได้ตัวระดับ S จริงๆแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ สองเปอร์เซ็นต์ เอาจริงก็ถือว่าเยอะแหละมั้ง ได้โปรดตัวที่ผมอยากได้ตอนนี้นะครับ lilymay เพื่อนๆ lilymay กับชาเคียเออสองตัวเนี้ยใกล้จะครบหกเศษเตรียมปลดไปเลอเลิศขั้นสองได้แล้วนะ พร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เฮ้ย ได้โปรด ท้อง เฮ้ย โอเค โอ้โหบอกเลยว่า ตัดสินใจไม่ผิดพลาด <laughs> ที่ขอแก้มือก่อนจบคลิปนะ อ่ะได้อยู่ครับได้อยู่ออกก่อนกำหนดเนี่ยยังไงก็ถือว่าดีเพื่อนๆมามาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนะครับฮึบ ขอเป็น lilymay หรือว่าชาเคียนะอย่างที่บอกจะดีมากจะดีมาก จริงๆมีโคล่าผมตอนนี้ก็มีสามแล้วนะแต่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ โอเค ชาเคียครับ แจ่มแมวเรียบร้อยโอ้โหโคตรเท่การต่อสู้กำลังเรียกข้า เออไปเลยซิบาน่าอีกตัวไหนชาเคียผมพี่เสือ อ่านี่สี่เศษแล้วนะอ่ะโอเคก็คลิปนี้จบจริงๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいい。